อุ้ย cushion จะหมดแล้วอยู่ที่บ้านซื้อไปเผื่อเลยดีกว่า
อุ๊ย cushion ตัวนี้ที่บ้านหมด แต่ว่าแบบกระปุกแพงไป เอาแบบซองดีกว่า 19 บวก 50
กลิ่นนี้ก็หอม เอากลิ่นนี้ด้วยดีกว่า เอากลิ่นนี้ด้วย มะเหมี่ยวเธอไม่เอาโลชั่นน้ำหอมเหรอ
ไม่อะ ไม่จำเป็น จะเกินงบแล้ว เอาสบู่นี่แหละสุดท้าย พอ
คิดเงินค่ะแม่ค้า
ทั้งหมด 1,590 ค่ะ
โห ชมพู่ เธอซื้อหมดตั้งว่าเป็นพันเลยเหรอ
ก็ปกตินะ แต่นี่ยังน้อยไปนะเนี่ย
เธอรู้จักประหยัดหน่อยสิ เก็บเงินไว้ใช้ยามจำเป็นบ้าง อันนี้มาซื้อของไร้สาระจนหมด
ฉันหาเงินมาไว้ใช้นะไม่ได้หามาไว้เก็บ มันเป็นความสุขของฉันในการใช้เงิน จะให้ฉันเป็นแบบเธอน่ะเหรอ จะซื้ออะไรทีก็คิดคำนวณอยู่นั่นแหละปวดหัวตาย
เขาเรียกว่ารู้จักวางแผนการใช้เงินจ้ะ กลางเดือนเงินหมดอย่ามายืมฉันละกัน
จ้าแม่คนประหยัด
นี่บอกว่า7 วันขาวไงมีนี่จะขาวเลย น้อง เห็นว่าพี่แก่แล้วจะหลอกอะไรพี่ก็ได้เหรอ
หลอกอะไรคะลูกค้า
ก็ครีมที่ซื้อไปวันนั้นมันบอกว่าขาวภายใน7 วัน แต่ทำไมแขนฉันยังดำอยู่เลยเนี่ย
มันเขียนว่า 7 วันก็จริงค่ะ แต่มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยค่ะ
ทำไมสภาพผิวฉันมันเป็นยังไง ฉันแค่ไปหาเห็ดมานี่ แล้วมันก็ดำขึ้นกว่าเดิมเนี่ย
คุณพี่ไปหาเห็ดได้ทากันแดดไหมคะ แล้วได้ใส่เสื้อแขนยาวคลุมหรือเปล่า
จะกันแดดทำไม ก็หาเห็ดมันก็อยู่ในป่า มันอยู่ในร่ม แล้วจะไปกันแดดทำไม
กันแดดจำเป็นมากค่ะ ต่อให้อยู่ในร่มก็ต้องทา
กันแดดก็ต้องทาตอนออกแดดสิ อย่ามามั่ว
ต่อให้เราอยู่ในป่าในร่มมันก็โดนรังสี UV เหมือนเดิมค่ะ แค่เรามองไม่เห็นอยู่ในบ้านก็มีแสงจากหลอดไฟที่ทำให้ผิวเราคล้ำเสีย เพราะฉะนั้นครีมที่ทาจะเห็นผลไหม ขึ้นอยู่กับการดูแลผิวของลูกค้าด้วยค่ะ
เอ้า แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก ฉันก็ไปหาเห็ดทุกวันมิน่าละฉันดำ แม่ค้าคิดเงินจ้า
ครีมซองบอกว่าให้ย้ายตั้งแต่2 วันที่แล้วแล้ว เอาบอกแล้วไงครีมซองเรียงจากเล็กไปใหญ่ให้พูดให้บอกทุกวันทุกวันกับอีแค่เล็กไปใหญ่เล็กไปใหญ่มันยากตรงไหนแค่เนี้ย เฮ้ย การนีเย่กับโอเลมันแบรนด์เดียวกันไหมดูสินั่น
แม่ค้าคิดเงินให้หน่อยค่ะ รีบ
อ๋อค่ะ รับอย่างเดียวนะคะ
เจ๊หนูมีเรื่องจะเมา
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเมามาเลย
เมื่อวานน่ะเจ๊หนูไปซื้อส้มตำน่ะแม่ค้าไม่ทำให้สักทีพูดอยู่นั่นแหละใครเดินผ่านไปผ่านมาทักเขาอยู่นั่นแหละ
โอ้ยถ้าเป็นฉันนะเดินหนีไปซื้อร้านอื่นแล้วจะไปยืนรอทำไมเธอนี่ก็โง่นะ
จะไม่รอได้ไงเจ๊ร้านนั้นมันอร่อยมากเลยนะ
ร้านไหนมันอร่อยบอกพี่สิพี่จะไปซื้อ
เนี่ยพี่ขี่เลยไปอีก2 ซอยนะ
เออโอเคเดี๋ยวพี่ไปซื้อส้มตำก่อนคุยกันไปเลยนะ คุยกันให้พอไปเลย
ไปซื้อส้มตำ
เอ้ามิทีน
โอ้ พี่พรสวัสดีครับ
เอ้าจะไปไหนแล้วเนี่ย
มาซื้อของครับ คิดเงินหน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง
สบายดี
แล้วลูกเธอแข็งแรงดีไหม
แข็งแรงดี
แล้วแฟนใหม่เธอดีกับเธอไหม
ดีมาก ดูแลฉันกับลูกดีทุกอย่าง
ดีใจแล้วนะที่เธอเจอคนเหมาะสมกับเธอ
270 บาท
นะ ฝากผูกแขนตัวเล็กด้วยนะ เรากลับก่อนนะ
มีอะไรคะ
พี่คะซื้อน้ำยาล้างเล็บขวดละ15หน่อยค่ะ
ร้านปิดแล้วค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
เอ้า ไม่เป็นไรหรอกวันหน้าค่อยมาซื้อก็ได้
หนูขอซื้อยางมัดผมหน่อยค่ะห่อหนึ่ง
ร้านปิดแล้วค่ะน้อง พรุ่งนี้ค่อยมาซื้อนะคะ
หนูอุตส่าห์รีบมาค่ะพี่ หนูมาตั้งไกลขายให้หนูเถอะนะคะ
พี่ปิดไฟเก็บของหมดแล้วค่ะน้อง เอาไว้พรุ่งนี้น้องค่อยมาซื้อนะคะ โอ้ย ตอนไม่ปิดก็ไม่พากันมา
น้อง เปิดให้พี่แป๊บหนึ่งได้ไหมพี่มาไกลมาจากฝั่งโน้นเลยนะ
วันนี้ปิดแล้วค่ะพี่ พรุ่งนี้ค่อยข้ามมาใหม่นะคะ
เออน้องเดี๋ยวก่อน พี่ว่าจะมาขอเปิดบิลสัก10,000ว่าจะเอาของไปขายน่ะ
10,000เหรอคะ เชิญค่ะ นี่ไงคะน้อง สองคนนั้นเอาเงินไปจริงๆด้วย
ฉันว่าแล้วไม่มีผิด
แม่ในกระเป๋ามันไม่มีตังค์เลยนะ
ฮะ มันไม่มีสักบาทเลยเหรอ แล้วเมื่อกี้แกหยิบอะไรออกไป
หนูยังไม่ได้หยิบอะไรเลยแม่เมื่อกี้เป็นกระเป๋าเปล่า
แล้วยังนั้นมันบอกมีเงิน1,200ได้ยังไง
ไอ้พวกขี้ขโมย เอาเงินฉันคืนมา
ลูกฉันไม่ได้เอาไปนะ
หลักฐานก็มีในกล้อง เธอหยิบกระเป๋าฉันไป
ฉันหยิบแต่ในกระเป๋าไม่มีเงิน
ไม่มีได้ยังไง ในกระเป๋าฉันมี1,200เอาคืนมาอย่าพูดมาก
ก็บอกว่าไม่ได้เอาไง ในกระเป๋าเธอมันไม่มีตังค์
เอาคืนมาไอ้พวกขี้ขโมย
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะคะ พี่ว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ ไปโรงพักกันทั้งหมดนี้เลยค่ะ
ไม่ต้องหรอก ไปโรงพักก็เสียเวลา
แต่ถ้าเขาไม่ยอมคืนเงินให้น้องอ่ะ ก็ต้องไปแจ้งความนะคะ
ไม่ต้องหรอกพี่ หนูไม่อยากมีประวัติขึ้นโรงขึ้นศาล ถือว่าทำบุญให้พวกขี้ขโมย เฮ้ยเสียแผนหมด
ที่เงินจ้า
จ้า เป็น129 บาทค่ะ
ฮัลโหล เออ ซื้อของอยู่สิซื้ออีหยังอีกได้อย่างเดียวนี่ล่ะ เงินหมื่นก็บ่ได้นำเขา บ้านเมียงก็ได้เบิดเจ้าของก็บ่ได้ ผู้ใดได้ก็มาเลี้ยงแหน่ได้ยินข่าวว่าอยู่เรือนได้หาคน50,000พุ่นบ่สิมาเบิดเบิดเบิดจั่งใดแต่ว่าหาคน50,000พุ่นน่ะย้านแต่หมู่ยืมย้านแต่หมู่ขอ
ลูกค้าขอโทษนะคะ
โอ้ยเฮายังบ่ได้นำหมู่อยากกินหยังก็บ่ได้กินนั่งเฮ็ดเซเวอยู่
ลูกค้า129 บาทค่ะ
ได้หลายก็เอามายืมเนี่ยสิคืนให้ดอกซุ่มลงไว้ที่หลังนั่นน่ะหาเทื่อใดก็สิคืนให้แต่ว่าซื้อครีมนี่ก็ได้แง่กระปุกออมสิน
ป้าคะ
ในหอบเหรียญมาจ่ายเขานี่ยังอายก็ยังอาย
คุยเสร็จยังคะหนูจะจ่ายเงิน
เห็นบ่นี่ให้ยืมยากไรไม่ยืนถ่ายคิดเงินอยู่นี่เขาก็เลยให้
ครีมยังไม่จ่ายเงินเลยนะคะ
โอ้ยเห็นบ่นี่ลืมจ่ายหอดเงินแค่นี้ละแค่นี้ละ ไม่ให้ยืมก็บ่ยืม
มาเหมียวแกดูนี่สิ blush on ที่เข้ามาใหม่สีสวยมาก เดี๋ยวเราเอาไว้ไปทำรีวิวหน้าเพจร้านดีไหม เจ๊จะได้เห็นว่าเราขยัน
ก็ดีนะ แต่ไม่รู้ว่าเจ๊จะสนใจไหม
สนสิ แกจำได้ไหมว่าเดือนนี้ใครขายดีสุดจะได้เลื่อนเป็นหัวหน้า
งั้นก็ขอให้แกได้นะแบม
มะเหมียวแบม อย่าลืมโพสต์สินค้าที่พวกหนูทำรีวิวลงก่อนเที่ยงนี้ด้วยนะ ถ้าใครทำดีเดี๋ยวเจ๊จะพิจารณาเป็นพิเศษ
ได้ค่ะเจ๊
เดี๋ยวฉันไปถ่ายไว้ตอนนี้เลยจะได้เสร็จไว
ได้เลยเดี๋ยวฉันไปถ่ายช่วย
แบม คลิปที่เราถ่ายตัดเสร็จแล้วนะ เที่ยงแล้วเราลงตอนนี้เลยละกันเนาะ
จัดไปเลยมะเหมียว
สวัสดีค่ะ ขอถามหน่อยค่ะ blush on ที่คนรีวิวในเพจร้านอาณาช็อปคือสีอะไรคะ คนที่รีวิวพูดเก่งมาก
อ๋อเพจร้านเหรอคะนุกะมะ
หนูเองค่ะ
จริงเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ พูดน่าฟังมาก ฉันเลยอยากมาซื้อ
แกทำไมแกบอกลูกค้าว่าคลิปนั้นแกทำคนเดียว ทั้งที่เราทำด้วยกันสองคน
ก็ฉันเป็นคนตัดคลิปและพูดเยอะกว่าเธอ ลูกค้าก็ชมฉันด้วย แกจะเอาอะไรอีก
ฉันไม่ได้อยากได้คำชม ฉันแค่อยากให้แกเห็นว่าเราทำด้วยใจกันจริงๆ ไม่ใช่แย่งกันแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกมะเหมี่ยว ถ้าการที่เธอจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วทำให้เธอมีความสุข ฉันก็ยินดีด้วยนะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะ เออ
เซลล์สีผมค่ะเจ๊แค่นี้ก็จำกันไม่ได้
มันหลายเซลล์เจ๊ก็หลงหลงลืมลืม
ขอเช็คของหน่อยนะคะเจ๊ เจ๊คงขายของดีมากเลยนะคะ สีผมหมดเยอะมากสั่งเลยนะคะเจ๊
เอ้าหมดเยอะเหรอ
ใช่ค่ะเจ๊ เดี๋ยวจัดออเดอร์ให้เหมือนเดิมเลยนะคะ อย่างละ2 โหล
อ๋อจ้ะ
สวัสดีค่ะเจ๊เซลล์น้ำหอมค่ะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ช่วงนี้ขายไม่ดีเลยลูกค้าหายไปไหนหมดไม่รู้
หนูขออนุญาตเช็คของสักครู่นะคะ
ตามสบายลูก
เจ๊ตายแล้วน้ำหอมหมดเยอะเลยค่ะ
ฮะหมดเยอะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แสดงว่าขายดีนะเนี่ย
ฮะขายดีเหรอ
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวออเดอร์เลยนะคะ
เออจัดมาเลยลูก
อุ๊ย แต่ว่าขายดีแบบเนี้ยเพิ่มอย่างละ3โหลเลยไหมคะ
เออถ้ามันขายดีก็จัดมาเลยลูก
รอบนี้จ่ายสดหรือว่าโอนคะ
เออจ่ายเงินสด เงินมีเท่านี้ ของก็ขายดีแล้วเงินมันไปไหนหมด แล้วจะเอาเงินไหนจ่ายค่าของฮะ อันนี้ขาย650เลยเหรอ
ทำไมคะ มันแพงไปเหรอคะ
ก็แพงเลยสิ ร้านประจำที่ฉันเคยซื้อน่ะ550เอง
ต้องขอโทษด้วยนะคะลูกค้า เดี๋ยวทางร้านจะพิจารณาดูราคาอีกทีนึงนะคะ
แล้วรอบนี้ฉันจะได้ราคาเท่าไหร่
เป็นราคานี้ก่อนค่ะ
ขายเอากำไรอะไรนักหนา นี่ถ้าร้านนั้นไม่ปิดฉันไม่มาซื้อที่นี่หรอก
ทางร้านต้องขออภัยจริงๆค่ะลูกค้า
ขายของแพงขนาดนี้ใครจะอยากมาซื้อ ป้าคะ มีอะไร
ถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อค่ะ รอร้านประจำป้าเปิดนู่น
ฉันก็ไม่ได้อยากมาหรอกแต่มันปิดแต่ฉันจำเป็นต้องใช้
ถ้าจะเอาก็ซื้อค่ะ ไม่ต้องพูดมากความค่ะ
เออฉันซื้อราคานี้ก็ได้
กระเป๋าสวยจัง อุ๊ยสวยเข้ากับชุดเลย เอาอันนี้แหละ อันนี้ก็หอม เอาอันนี้ด้วยอันหนึ่ง คิดเงินเลยค่ะ
อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
259ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่คะ พี่คะ
ค่ะลูกค้า
คือว่าหนูลืมจ่ายค่ากระเป๋าอะค่ะพี่
อ้าวซื้อแป้งแต่ตอนไหนคะ
ตั้งแต่เช้าแล้วอะค่ะ หนูเอามาใส่ดูแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยลืมคิดเงินเลย
ของยังไม่จ่ายตังค์เอาไปพายก่อนได้ยังไงคะ
หนูแค่จะเอามาสะพายดูเฉยๆอะค่ะพี่แล้วหนูก็ลืมเลย ขอโทษจริงๆนะคะ
ถ้าน้องไม่กลับมาจ่ายตังค์พี่ก็ขาดทุนนะสิกระเป๋าไม่ใช่ใบถูกๆนะ
ขอโทษค่ะ
คราวหลังอย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกนะดีนะฉันไม่แจ้งความจับเธอน่ะ
ขอโทษจริงๆค่ะพี่ นี่ค่ะ
เฮ้ยลูกค้านี่ยังไม่จ่ายตังค์แล้วเอาไปแกะใช้ต้องเจอแบบนี้
250ค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ
อ้าว ป้าโอนเงินแล้วยังคะ ช่วยด้วยค่ะขโมยจับขโมยให้หน่อยค่ะ
ฮะ ขโมยเหรอ หยุดนะป้า ขโมยของเขาเหรอ
อะไรเนี่ยมาจับแขนฉันทำไม
ป้าจะขโมยของเหรอยังไม่จ่ายตังค์หนูเลยนะ
อะไร ฉันไม่ใช่ขโมยมันโอนไม่ได้ฉันจะออกมาเอาตังค์
มันโอนไม่ได้ทำไมไม่บอกก่อนป้าถือของออกมาแบบนี้จะให้หนูคิดยังไง
ฉันแค่จะออกมาเอาตังค์ตะโกนออกมาแบบนี้หาว่าฉันเป็นขโมยคนอื่นได้ยินฉันก็เสียหายหมดนะสิ
ถือของออกมาแบบนี้เจตนาก็คือต้องการขโมยนั่นแหละ
ประสาทเอาของเธอขึ้นไป ฉันจะไปแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทที่เธอทำให้ฉันเสียหายแล้วเจอกันที่โรงพักน้องอันนี้กับอันนี้มันแตกต่างกันยังไง
ถ้าผิวแพ้ง่ายแนะนำตัวนี้ค่ะ
เอานี้แหละ และสองอันนี้แตกต่างกันยังไง
อันนี้สำหรับผิวแห้งค่ะ ส่วนอันนี้สำหรับผิวมันนะคะ
เอาสำหรับผิวแห้งอันนึง น้องสองอันนี้ต่างกันยังไง
อันนี้ตลับเล็กค่ะ ส่วนอันนี้ตลับใหญ่
เอาเล็กอันนึง และสองอันนี้ล่ะ
อันนี้สำหรับผิวธรรมดาค่ะ ส่วนอันนี้สำหรับผิวบอบบางนะคะ
ฉันบอบบาง พอแล้วคิดตังค์เลยเท่าไหร่
อันนี้ลูกค้าไม่เอาใช่ไหมคะ รบกวนเอาไปเก็บไว้ที่เดิมนะคะ
อะไรฉันเป็นลูกค้านะจะให้ฉันเอาไปเก็บเหรอมันเป็นหน้าที่ของพนักงาน
แต่ลูกค้าเป็นคนหยิบมานะคะ
ฉันจะหยิบมากี่ชิ้นก็ช่างแต่คนที่มีหน้าที่เก็บก็คือเธอ
หยิบของมาเยอะขนาดนี้ก็ควรมีความรับผิดชอบนิดนึงนะคะ
นี่เธอด่าฉันเหรอเจ้าของร้านอยู่ไหนทำไมไม่มาอบรมสั่งสอนพนักงาน
เดี๋ยวเอาไปเก็บให้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาคิดเงินให้ฉันก่อน
ค่ะ
หนูมาดูสีผมให้แม่หน่อย
ได้ค่ะ
สีนี้ถ้าย้อมออกมามันจะเป็นสีเหมือนในกล่องไหม
ไม่เหมือนมากค่ะ ขึ้นอยู่กับสีผมเดิมของลูกค้าด้วยค่ะ
เหรอ ถ้าแม่ย้อมเนี่ยมันจะทองไหมเนี่ย
ก็ไม่ทองมากนะคะ เพราะว่าพื้นผมของคุณแม่เป็นสีดำอยู่ค่ะ
เหรอ แล้วมันจะปิดหงอกไหมเนี่ย
สีนี้ไม่ปิดหงอกค่ะ ตัวนี้เป็นสีแฟชั่น
เหรอ กลิ่นฉุนไหม
กลิ่นฉุนเป็นเรื่องปกติของสีผมค่ะ
เหรอ แล้วจะแพ้ไหมกัดหัวไหมเนี่ย
แล้วแต่คนเลยค่ะ บางคนก็แพ้ บางคนก็ไม่แพ้
แล้วในนี้มันสีบอลอ่อนมาก ย้อมออกมามันจะเป็นสีไหน
เดี๋ยวหนูเอาชาร์ปสีให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ สีจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ออกทองทองนิดนึง
เหรอ ทองนี่ แล้วมันแดงไหม
ไม่แดงค่ะ จะออกเป็นน้ำตาลประกายทอง
เหรอ ไม่แดงเหรอ แล้วทองมากไหม ถ้าซื้อกล่องนึงผมเท่านี้พอไหม
สองกล่องเลยก็ได้ค่ะ เอาไปเผื่อไว้
เหรอ ผมบางๆเองนะ
บางแต่ว่าก็ยาวอยู่นะคะ หนูกลัวว่ามันจะไม่พอ
เอาอันเดียวนี่แหละ พออยู่หรอก